สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำ ไก่แดงกันนะคะ ไก่แดงไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างแดงที่ เขาขายย่างขายกันตามตลาดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เกลือนะคะ เป็นเกลือป่นเกลือไอโอดีนนะคะ นี่ เราก็จะใส่โรยโรยโรยแบบนี้เลย จริงๆทำน้ำก่อนก็ดีนะ แต่ก็ยังว่าเนาะขี้เกียจ ความขยันน้อยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ บางคนก็จะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้จะใช้น้ำตาลทรายแล้วก็รสเข้มข้น อันนี้ก็ไก่เป็น เกนไก่ท่อนตูดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหนึ่ง เขาขายกันอยู่10 บาทถึง15 บาทนะคะ บางร้าน15 บาท บางร้านยัง10 บาทอยู่ แต่ก็ไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหมักนะคะ ก็คือใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วชิมรสนะคะ ขยำนวด เคล้า แล้วก็จะใส่สีนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีแดง สีผสมอาหารนะคะ สีส้มแดงนะคะ เราก็จะใส่ละลายน้ำไปเลย หรือว่าเราจะใส่ในกระมังแบบนี้ก็ได้นะคะ เทไว้ริมๆแล้วก็เอาน้ำมาหยดนะคะ เพื่อให้สีจัดจ้านวันนี้ไม่ได้ต้มน้ำฝางนะคะ ก็เลยใช้สีส้มแดงนะคะ อันนี้เป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะ ถ้าใครบอกว่าไม่มีอาชีพ อันนี้เราน้ำหยอดลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้านะคะ บางคนต้อง ใช้ ช้อนใช้สารพีเคล้านะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมจะไม่ใช้แบบนั้นนะคะ จะใช้ มือเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำขาย เราไม่ได้ทำโชว์นะคะทำกินเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำกิน เราต้องเคล้าแล้วก็ขยำแบบนี้นะคะ นานๆ จนน้ำตาลเกลือละลาย ชิมรสให้เรียกว่า ออก หวานนำหน้าเค็มตามท้ายนะคะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่ผงหมักอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใส่แค่2อย่าง หรือว่าบางเจ้า ก็จะใส่ ลูกผักชี คั่วแล้วก็ มาใส่นะคะ หรือบางคนใส่กระเทียมด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ที่ขายดีที่สุดแล้วก็ ที่ช่วยพี่ชายขายอยู่มาก่อนนี้นะคะ ก็คือ ไก่ย่างแบบนี้นะคะ ใส่น้ำตาลกับเกลือ2อย่าง เขาเรียกว่าไก่ย่างแดงนะคะนี่ค่ะ สีจะสดแบบนี้เลยนะคะ ไก่ย่างประเภทนี้ หมักและต้องย่างขายให้หมดเลยนะคะ ห้ามค้างคืน เพราะว่าสีเขาจะซีด สีจะไม่สวย ย่างและจะออกมาดำ อันนี้ก็คือต้องกะระยะการขาย อันนี้พูดถึงการขายการสร้างอาชีพนะคะ บาลังพยอมเองก็อยากจะทำเหมือนกัน แต่ก็คือ จากบ้าน ไร่วังพยอมไปถึงตลาด ไกล ประมาณ8กิโลนะคะ ถ้าขายที่บ้านก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมอยู่นอกหมู่บ้านไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ขายได้เลยนะคะ แต่ก็ยังว่าขายของในหมู่บ้าน ไม่เหมือนขายของที่ตลาดนะคะ ขายในหมู่บ้านนี่เชื่อกันเยอะ สิ้นเดือนถึงจะจ่าย มีเมื่อไหร่จ่ายเมื่อนั้นไม่มีไม่จ่ายประเภทนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เคล้าจนน้ำตาลหมดนะคะ ละลายเลี่ยมดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว หาช้อนชิมแป๊บ อันนี้ไม่เค็มนะคะ ก็จะใส่ เกลือลงไปอีกนะคะนี่ค่ะ เกลือนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าทำไก่พวกนี้ห้ามใส่ผงชูรสเลยนะคะ เพราะว่าใส่ผงชูรสแล้วจะกินคลื่นไส้นะคะ รสไก่ย่างพวกนี้จะต้องให้รสจัดนะคะ เค็มจัดหวานจัด ก็คือเค็มก็ต้องพอดี หวานก็ต้องพอดีแต่เป็นรสเข้มข้นกินกับข้าวเหนียวหรือกินกับข้าวสวยอร่อยนะคะ ก็คือ ลูกค้าถึงจะติด มาก่อนนี้ก็ พี่ชายจะขายอยู่ ประมาณวันละ30โลก็คือ30ถุงนะคะ แต่ถ้าเราซื้อยกถุงมา จะได้ประมาณ8กิโลนะคะ คือเขาชักออกไป2กิโล ทุกถุงนะคะ ทีนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยบอกว่าเอาใหม่ เดี๋ยวไปซื้อเลือกชิ้นไก่เลย เลือกเอาแต่ชิ้นที่มีเนื้อติดเยอะๆ ก็กิโลเท่ากันเหมือนกันราคาเดียวกัน10กิโลเราได้ทั้ง10กิโลไม่ใช่ว่า10กิโลได้มาแค่8กิโลยกถุงแบบนั้นไม่เอา อันนี้ก็คือ เวลาซื้อของนะคะ ซื้อไก่ยกถุงเอา10โลเลยยกมา2ถุง คนซื้อก็ไม่รู้ แต่คนขายนี่รู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันมีแค่8กิโล ฉะนั้นเราก็อย่าไปเสียเปรียบคนที่เขาขายนะคะ เขาขายในราคาสูงให้เรา แต่เรามาทำขาย ไหนจะต้องเสียค่าถ่าน เสียค่าน้ำตาล เสียค่าเกลือ เสียเวลานะคะ ถ้าอยู่ในเมือง เป็นอาชีพได้ดีเลยนะคะ ทั้งหมูปิ้ง ทั้งไก่ย่าง ทั้งไส้กรอก ทำขายได้หมดนะคะ แล้วก็จะขายดีด้วย ถ้าเราทำให้ได้คุณภาพ รับรองนะคะ ลูกค้าไม่ทิ้งเราแน่นอน ทำให้สะอาด ทำให้ดูดี กินอร่อย ไม่ใส่ผงชูรส รับรองได้นะคะ ขายดีแน่นอน ก็อยากจะอยู่ในเมืองเหมือนกัน แต่อยู่ในเมืองหากินง่าย ค่าครองชีพก็สูง อีกอย่าง มลพิษเยอะ ในเมืองนะคะ ไม่เหมือนอยู่บ้านนอกแบบนี้ อากาศ ปลูกป่าเยอะๆ อากาศก็ จะสบาย ไม่มีฝุ่นละอองมาก มีฝุ่นละอองก็มีต้นไม้คอยปกคลุมอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะคะ ไม่เสียบไม้นะคะ เราไม่ได้ทำขาย ประหยัดค่าไม้ไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเตาย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นเตาย่าง แบบบ้านๆเรานะคะ หอม น่ากินจัง